สวัสดีครับ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้เราจะมาดูแนะนำหุ้นนะครับที่
เข้ามาแล้วก็กดที่หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดที่ สาม จุดด้านมุมขวาบนสุด ก็จะมีคุณภาพขึ้นมาให้ดูตัวบนสุดนะครับ กดเข้าไปเพื่อเลือกมันจะเป็นอะไรก็ช่างนะครับ กดเข้ามาเพื่อเลือกขั้นสูงสุด แล้วก็เลือกร้อย เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ เท่านี้ท่านก็จะได้รับชมอย่างชัดเจน อย่าลืมเพิ่มเสียงด้วยนะ
มีโอกาสทำกำไรในระยะสั้นแล้วก็ระยะไกลถึงระยะกลางนะครับที่ก่อนอื่นเลยเรามาดูค่าของ SET ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ SET ก็ มีโอกาสบวกขึ้นไปนะครับ สาม จุดนะครับ ก็อยู่บริเวณป้วนเปี้ยนระหว่าง หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ถึง หนึ่งพันหกร้อย กว่าๆก็เป็นแนวโน้มที่ดีนะครับ มาที่ค่าน้ำมันนะครับ ดับเบิลยู ที ไอ กับ Brent Spot ก็ยังคงต่ำกว่ากว่า หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับนี้มีโอกาสเป็นสีแดงนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Gold Spot นะครับ Gold Spot ก็ อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่จุดหกห้า ออน ก็บวกไป หนึ่งจุดสามห้า ออนต่อดอลลาร์นะครับ ซึ่งถ้าดูค่าเงินนะครับ ค่าเงินของเราก็จะดูลักษณะของค่าเงิน ก็จะมีลักษณะของการอ่อนค่าขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด ต่อดอลลาร์นะครับ สำหรับค่าเงินเยนก็ยังแข็งค่าขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าตัวเยนนี่มีโอกาสที่จะไป หนึ่งร้อยห้าสิบ เยนต่อดอลลาร์นะครับ ถือว่าในในอนาคตอันใกล้อีกประมาณเดือนหน้านะครับ อันนี้ แอดมินก็ได้ดูอันไว้แล้วนะครับ ก็รอดูกันต่อไปนะครับ ทีนี้เราจะไปดูหุ้นที่เราได้ทำการสแกนมาเรียบร้อย แล้วก็จัดสรร แล้วก็ดูแนวโน้มนะครับว่ามันจะขึ้นไป แล้วก็มีมีแนวโน้มว่าจะบวกไปเรื่อยๆ จนถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ เราเข้าไปดูนะครับ ตัวแรกที่จะให้รับชมกันก็คือหุ้นที่ อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ มันอยู่ของมันอยู่แล้วนะครับ ก็จะเอาหุ้นที่ชื่อว่า TGE นะครับ ตอนนี้ราคาบวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ แล้วก็อยู่ที่ สอง บาทนะครับ ก็ถือว่ากำลังพอเหมาะนะครับ ราคาไม่สูงไม่อะไรเกินไป จังหวะที่เราดูก็คือว่าเราก็มาดูนะครับว่า มีสตอรี่มีข่าวมีอะไรที่ เป็นแนวโน้มที่ดีนะครับ ก็ มีการเข้าประมูลขยะอย่างโน้นอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในการที่จะทำกำไรนะครับ แล้วก็บวกกำไรแล้วก็คือในระหว่างปฏิบัติงานนี่ก็จะมีกำไรตลอดเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นก็ เป็นแนวโน้มที่ดีของการที่จะเข้าซื้อนะครับ หรือทำการ เก็งกำไรนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ Channel เราไม่แนะนำหรือว่าไม่ได้แนะนำให้ท่านลงทุนหรือว่า นำหุ้นตัวหนึ่งตัวใดมาเพื่อเชียร์อย่าเพื่อให้มันเกิดประโยชน์กับหุ้นหุ้นนั้นนะครับ แต่ว่าเราแค่เอาหุ้นมาเราก็ ดูแนวโน้มของเขาว่าเราจะเก็งกำไรกันระยะสั้นระยะกลางยังไงนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างท่านนักลงทุนที่เข้ามารับชมต้องใช้สติในการรับชมนะครับ ก็อย่าหลงเชื่อง่ายๆนะครับในการที่เราเรียนให้ท่านทราบนะครับ นอกจากว่าท่านต้องใช้หัวใจในการ ตัดสินใจเอานะครับ รับชมเอานะครับก่อนอื่นเลยนะครับ ดูที่ buy volume นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ sell volume อยู่ที่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ดูฝั่ง bid offer ก็จะเห็นว่ามีฝั่ง offer นั้นกั้นไว้หนาแน่นที่ สองจุดศูนย์สี่ อยู่ที่ สิบเอ็ด ล้านนะครับ ก็หมายความว่าโอกาสก็จะวิ่งขึ้นมาชนที่ สองจุดศูนย์สอง นะครับ ก็บวกขึ้นไปอีกนะครับ แต่ตอนนี้ก็มีการ down ลงมานะครับ เนื่องจากว่าเขามีการปรับเปลี่ยน volume กันนะครับ ตัวการปรับเปลี่ยน volume ก็ ถ้าเกิดเราดูเราก็จะเห็นว่ามันเปลี่ยนปรับเปลี่ยนรวดเร็วนะครับ ก็แสดงว่ามีเจ้าเข้าหรือว่ามีคนดูแลอยู่นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าแนวโน้มของเขาก็ยังคงจะบวกขึ้นไป อะไรเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับ มาดูที่ สาม เดือนที่ผ่านมาบวกไป สองจุดห้าหก ครับ มี พี อี อยู่ที่ สิบเก้าจุดแปดห้า เท่านะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะ ดูที่ หนึ่ง เดือนก็บวกไป สองจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ลักษณะธุรกิจก็เป็นเกี่ยวกับ ไฟฟ้าพลังงานทดแทนนะครับ ชีวมวลชีวภาพนะครับ ก็เข้าไปดู indicator นะครับ ตัวนี้ก็เป็นหุ้นที่เพิ่งเข้ามานะครับ ว่าก็ดูจากแนวโน้มก็จะเห็นว่าจังหวะของเขานั้นก็คือ ถ้าเข้าในเกณฑ์ของเรานะครับ เกณฑ์ของเราก็คือ pattern ของเรานะครับ pattern ที่เราดูก็คือ ราคาเทียบกับเวลานะครับ ไปทางขวามือนะครับ เวลาเทียบกับราคานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression นะครับ คือกรอบสีเขียว กรอบสีบนใหญ่ๆที่เราเห็นนี้นะครับ คือกรอบตรงนี้นะครับ กรอบสีเขียวสีแดงตรงนี้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ เห็นไหมครับ อยู่ในกรอบ เมื่อราคาต่ำสุดมันก็จะขึ้นไปสูงสุด sideway ลงมาต่ำสุด sideway ขึ้นไปสูงสุดแบบนี้นะครับ เป็น infinity ไปทางขวามือนะครับ หุ้นทุกตัวจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเราเข้าไปดูแล้วเราเจาะแต่ละตัวแต่ละจังหวะของเขานะครับ มันจะมีอาจจะมีหลุดกรอบไปบ้างนะครับ แต่สุดท้ายก็จะเข้ามาอยู่ในกรอบ เมื่อ เมื่อเข้ามาอยู่ในกรอบเขาก็จะลงต่ำสุด แล้วก็จะขึ้นสูงสุด อาจจะหลุดกรอบนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ เราก็จะลงมาต่ำสุด แล้วก็จะขึ้นไปสูงสุด เท่าที่เขาขึ้นไปได้นะครับ แล้วก็จะลงมาต่ำสุด แล้วก็จะขึ้นไปสูงสุดดังนั้นจังหวะที่เราจะเก็งกำไรก็คือดูจังหวะว่าเขาลงมาต่ำสุด แล้วเขาก็ขึ้นไปสูงสุดนั่นคือจังหวะที่เราจะเก็งกำไรกันนะครับ หลักการของ Channel เรานะครับ แต่ละตัวที่เรานำมาให้ดูนี้ จังหวะของเขาก็จะเป็นจังหวะที่จากต่ำสุดจะขึ้นไปสูงสุดนะครับ ซึ่งเราจะต้องจ้องเก็งกำไรระหว่างตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ คือเมื่อเขาต่ำสุดเนี่ยเขาก็จะขึ้นไปสูงสุด สูงสุดของเราก็คือยังไงเขาก็ต้องขึ้นไปนะครับ เพราะจากในลักษณะของการขึ้นการลงของราคาที่เราเห็นไปเมื่อสักครู่นะครับ คือเขาจะอยู่ในกรอบของ linear regression นะครับ เมื่อลงต่ำสุดเขาต้องขึ้นไปสูงสุด เมื่อสูงสุดของเขาก็คือกรอบด้านบนนะครับ คือกรอบตรงสีเขียวนี่ก็คือ เราก็อ่านดูว่ามันจะไปถึงตรงสีเขียวนี้ที่ราคาที่เท่าไหร่ในวันที่เท่าไหร่ อย่างตัวนี้เป็น time frame day ก็จะไปประมาณสัก สองถึงสาม วันก็จะไปที่ราคาสูงสุด ก็จะอยู่ที่ สอง จุดศูนย์ห้า บาทนะครับ หรือ สองจุดหนึ่งศูนย์ บาทนะครับ เพื่อถึงตรงนี้เสร็จต้องขายนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันเป็นจุดสูงสุดของของการขึ้นของราคาเรียบร้อยแล้วนะครับ พอขายเสร็จปุ๊บ ให้เรามารอซื้อที่จุดล่างสุดนะครับ เพื่อเก็งกำไรจากจุดล่างสุดขึ้นไปด้านบนสุด นี่คือแนวเทคนิคที่เราอยากจะเรียนให้ท่านนักลงทุนได้ทราบนะครับ อันนี้เราไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราก็จะมา จัดจับมายัดเยียดให้ท่านนักลงทุนนะครับ ท่านต้องพิจารณาดูนะครับว่าจังหวะมันเป็นอย่างนั้นได้หรือเปล่า คือเราไม่ต้องไปนับ คือนับการขึ้นของ ราคาไปหนึ่งไปสองมาสามมาสี่ไปห้านะครับ ไม่ต้องมานั่งนับ คือมันดูยากนะครับ เอาสั้นๆไปเลยนะครับ คือเมื่อลงต่ำคุณก็ขึ้นสูง สูงสุดคุณก็ลงมาต่ำ ต่ำสุดคุณก็ต้องขึ้นสูงสุด เอาแบบนี้มันจะง่ายกว่า แล้วเราก็มาอ่านเกมแบบนี้มันก็ง่ายกว่า จังหวะมันจะขึ้นไปยังไงนะครับ ดู time frame week เพื่อเป็นการยืนยันนะครับ time frame week ก็จะยืนยันว่าราคาก็จะขึ้นไปเช่นเดียวกัน เพราะว่า เราต้องเลือกเล่นหุ้นที่เป็นจังหวะ sideway up นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะ sideway up เมื่อไหร่ก็ตามการขึ้นการลงเขานะครับ เขาจะยก low ขึ้นไปทำ new high ยก low ขึ้นไปทำ new high ยก low ขึ้นไปทำ new high จนกระทั่งไปถึงราคาสูงสุดที่เขา เห็นอยู่ตอนนี้ที่เราได้เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือ สองจุดสี่ เพราะฉะนั้นตัวนี้ยังมีโอกาสไปที่ สองจุดสี่ แต่ว่ามันต้องใช้เวลานาน เพราะว่า หนึ่ง แท่งเทียนเป็น หนึ่ง อาทิตย์นะครับ ก็ เราก็ไล่เวลานานไปนะครับ หมายว่า คือ สี่ แท่งเทียนก็เป็น หนึ่ง เดือน สี่ แท่งเทียนเป็น หนึ่ง เดือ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 น ก็นับไปนะครับ ก็จะไปตบไปจะไปจบที่ของ time frame ปีหน้าที่ราคาที่เท่าไหร่เท่านั้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ จังหวะการขึ้นของเขานะครับ มันต้องอยู่ที่ราคาของเซ็ตด้วยนะครับ ที่ตอนนี้ราคาของเซ็ตนั้นอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ตรงนี้ก็อยู่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ราคาที่ก็ขึ้นไปเนี่ย อันนี้ก็จะประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กว่าๆนิดหนึ่ง แต่ว่าถ้าเกิดราคาจะไปที่ สองจุดสี่ สองจุดห้า นู้น ก็ราคาของเซ็ตก็จะไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย เป็นอย่างนั้นไป คือเราต้องดูเกมดูหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ เพื่อประกอบนะครับ ดูหลายๆ time frame ถ้าสมมติว่าเราจะเข้าเล่นสั้นๆของตัวนี้ เราก็ดู time frame สั้นๆเข้าไปนะครับ ห้า นาทีนะครับ อาจจะยกตัวอย่างให้ให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็คือว่า จากตรงนี้ก็คือเมื่อเขาขึ้นสูงสุด เพราะฉะนั้นจังหวะถัดมาเขาก็จะลงมาต่ำสุด ก็คือจังหวะถัดมา เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือว่าเราไม่ควรจะเข้าเล่นนะครับ หรือก็ถ้าเกิดท่านมีอยู่แล้วท่านก็ควรจะตัดสินใจดูว่าจะขายดีหรือเปล่า เพราะราคามันขึ้นไปสูง ราคามันจะ sideway อยู่อย่างนี้นะครับ ก็อาจจะ sideway down ลงมานะครับนะ time frame ห้า ทีนะครับ หรือ time frame สิบห้า ทีเราก็ดูนะครับว่า เราก็มากะดูนะครับ แต่สุดท้ายคือราคาเมื่อเมื่อมันขึ้นถึงจุดสูงสุดเสร็จนะครับ มันก็จะต้อง sideway ออกด้านข้างนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อลงมาในจุดที่ต่ำสุดก่อนที่จะ sideway กลับขึ้นไปนะครับ คือมันจะยก low นะครับ low เดิมอยู่ตรงนี้ low ใหม่ตรงนี้ แล้วก็ยก low ยก high ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เราต้องเล่นหุ้นที่จะเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป จะดีกว่านะครับ นี่คือแนวโน้มที่เราเรียนให้ท่านทราบนะครับว่าตัวนี้นะครับ TGE นั้นเป็นแนวโน้ม sideway up นะครับ เพราะนั้นแน่นอนว่าต้องควรพิจารณาแล้วก็เก็บเข้าไว้ในพอร์ตนะครับ ตัวแรกที่เราแนะนำให้ท่านนะครับ ถัดมานะครับ GSC นะครับ GSC ดูซิเป็นยังไงบ้าง อันนี้ราคาก็จะสลับกันไปนะครับ มากน้อยแล้วแต่ท่านที่มีทุนพอจะลงได้นะครับ ตัวนี้นะครับราคาก็ สาม บาทกว่าๆก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ แล้วแนวโน้มก็เป็นจังหวะ sideway up แล้วก็ราคากำลังยืนอยู่ตรงกึ่งกลางของ Bollinger Band แล้วก็ Linear Regression ถือว่าเป็นจังหวะที่ค่อยๆ ทำกำไรให้กับท่านเราดูจากตรงนี้จะเห็นว่า เอ ดี เอ็กซ์ นะครับ ตรง เอ ดี เอ็กซ์ ก็ยังสวยงามนะครับ มีจัดเรียงให้สวยงาม มี ดี ไอ ลบอยู่ล่างสุดนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี อยู่บนเหนือ Signal นะครับ อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ ห้าสิบ นะครับ ถือว่ากำลังจัดว่าขาขึ้น แต่ว่ารอแค่นักทุนต่างประเทศเข้านะครับ นักทุนภายในก็เข้า ถ้ารอรอจังหวะของนักทุนภายในด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็เลยรอดูจังหวะของการบวกตอนนี้นะครับ ว่าถ้าเกิดบวกมากราคา volume ของตัวนี้ก็จะเพิ่มขึ้นไปเยอะครับ ถ้าราคาบวกน้อย volume ก็จะชะลอตัวนะครับ แต่โดยท่าทีแล้วนะครับ เขาจะค่อยๆบวกขึ้นไปที่จุดสูงสุดของ linear regression ด้านบนสุดนี่ครับนะครับ ราคาก็จะไปสูงที่ประมาณ ศูนย์ สามจุดห้าเก้า หรือ สามจุดหกศูนย์ หรือ สามจุดเจ็ดศูนย์ ก็ได้นะครับ แต่ว่าประเด็นก็คือว่าจะค่อยๆ sideway ขึ้นไป คือตอนนี้อยู่ที่ราคารับก็คือ สามจุดสองแปด ราคาจะไม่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 ควรต่ำกว่านี้นะครับ ถ้าต่ำกว่านี้ท่านต้องพิจารณา cut loss ออกนะครับ ถ้าต่ำอ่าเราก็จะบอกว่า ถ้าพูดเหมือนอ่า นักวิเคราะห์ทั่วไปก็จะบอกว่าแนวรับตอนนี้ก็อยู่ที่ สามจุดสองแปด นะครับ ส่วนแนว cut แนว cut loss ก็อยู่ที่ สามจุดสองหก นะครับ ถ้าลงต่ำกว่า สามจุดสองหก ท่านก็ควรจะ cut ออก แต่ค่า แนวต้านสูงสุดที่จะทำกำไรให้กับท่านนะครับ ก็คือ สามจุดห้าเก้า หรือ สามจุดหกศูนย์ นะครับ เป็นเป้านะครับ จังหวะสั้นๆตรงนี้นะครับ แต่ว่าประเด็นถ้าเกิดท่านสามารถซื้อได้ราคาต่ำๆนะครับ ท่านซื้อตั้งแต่ราคาเดิมเลยนะครับ ที่ ราคา สอง บาทกว่าๆหรือ สาม บาทต้นๆหรือ สาม บาทต้นๆนี้นะครับ คือราคาตรงนี้นะครับ ท่านก็ถือยาวไปได้เลยนะครับ เพราะราคามันจะไม่ลงมาต่ำเท่าเดิมอีกแล้วนะครับ ราคาก็ยก low ยก high ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นจังหวะที่ดีนะครับ เราดู time frame week นะครับ เพื่อยืนยันนะครับ จะเห็นว่า time frame week ก็บอกว่าราคานั้นจะสูงขึ้นไปที่ สี่ บาทนะครับ Time Frame Week บอกว่า สี่ บาทนะครับ Time Frame Month ล่ะครับเป็นยังไงบ้าง Time Frame Month ก็บอกว่าโอ้ราคาก็จะขึ้นไปที่ หก บาท ห้า บาท หก บาท ทั้งนี้ทั้งนั้นทุก Time Frame ต้องเป็นจังหวะ Sideway up นะครับหุ้น หุ้นตัวนี้ถือเป็นหุ้นดีนะครับสำหรับ GSC นี่นะครับขาก็ sideway มา สาม Time Frame เอาเรา Time Frame ใหญ่ๆ เป็นตัวตั้งไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเข้าไปอยู่ใน Time Frame ย่อยๆ ถ้าเราจะเข้าซื้อหรือเข้าขายนะครับ ให้ดู Time Frame ย่อยลงไปนะครับ นี่คือเทคนิคที่ควรจะทำกันนะครับ ก็คือว่าต้องเล่นหุ้นที่เป็นจังหวะ Sideway up ขึ้นไปนะครับ นี่คือ เอส จี GSC นะครับ ก็ หนึ่ง ก็คือต้องดู ดู news ดูข่าวก่อนนะครับ สอง ก็มาดู เปอร์เซ็นต์การซื้อการขายของเขานะครับ ตัวนี้อยู่ที่เปอร์เซ็นต์การขายอยู่ volume อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเอ็ดจุดสามแปด ถือว่าสูงทีเดียวนะครับ เราก็มาดู bid กับ offer นะครับ ก็จะเห็นว่าฝั่ง bid นี่รองรับหนึ่งแสน สองแสนนะมากกว่าฝั่งทางด้าน offer เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าราคาจะต้องก็เบี่ยงมาทางฝั่ง offer นะครับ เพราะฉะนั้นจะเป็นทิศทางในการบวกนะครับ อันนี้เราก็ดูแค่นี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีแล้วถ้าเกิด ดูเข้ามาใน ตัวไฮไลท์นะครับ สาม เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป สิบสามจุดเจ็ดเก้า หนึ่ง เดือนก็บวกไป สาม หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาบวกไปหนึ่ง อ่า พี อี ไม่มีมีแต่ B อ่า ไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่ก็มี Market Cap ที่ แปดร้อย กว่าล้านนะครับ ก็เป็นลักษณะของธุรกิจ บริการข้อมูลแล้วก็การติดตามทวงหนี้ทวงสินนะครับ ก็ถือว่ากำลังนิยมนะครับ เหมือนเป็นเหมือน บี เอ็ม นะครับ ก็เป็น ที่นิยมของการ ทวงหนี้นะครับ ถ้าทวงหนี้ได้ก็ได้ตังค์นะครับ เพราะฉะนั้นตัวถัดมานะครับ CPN นะครับ CPN เราจะแนะนำว่าท่านจะต้องดูแนวโน้มนะครับของหุ้นที่ Sideway up ขึ้นไป แล้วเราก็เข้าไปดูใน Time Frame Week Time Frame Month นะครับว่ามันจะมีโอกาสที่จะไปที่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถ้าดูจาก นี้เราก็มาดูที่ story ก่อนเลยนะครับ ก็ไล่ดูว่า สามารถที่ทำกำไรมีเอาออกหุ้นกู้ สี่ ปีถึง เจ็ด ปีนะครับ แล้วก็เป็นแนวโน้มในทิศทาง มีการบวกนะครับ คาดกำไรไตรมาสสามไตรมาสสี่โตต่อเนื่องนะครับ ของ traffic นะครับฟื้นฟูเบเกอร์ปรับปรุงเป้าหมายนะครับ ก็ถือว่าเป็น story ที่ มีโอกาสบวกขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ก็ไปดูที่ buy volume นะครับกับ sell volume นะครับ buy volume อยู่ที่ สามสิบเก้าจุดห้าศูนย์ sell volume อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด ก็ถือว่ามีการชะลอตัวของการซื้อนะครับ เข้าไปดูที่ สาม เดือนที่ผ่านมานะครับ บวกไปสามไอ้บวกไป หกจุดสามสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่ง เดือนบวกไป สองจุดสองเจ็ด แล้วก็ หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกไป สองจุดหกหก แล้วก็ พี อี อยู่ที่ สิบสี่จุดสอง เท่านะครับ ก็ถือว่าเยอะทีเดียว เป็น เกี่ยวกับการพัฒนาเช่าซื้อซื้อศูนย์การค้านะครับ ขนาดใหญ่ขนาดเล็กต่างๆและศูนย์ อาหารต่างๆนะครับ เป็นแนวโน้มที่ดีนะครับ ช่วงนี้เพราะว่ากำลังจะเปิด Windows Leasing คือเปิดมานานแล้วล่ะ แต่ว่ากำลัง ขยับขยายผู้คนกำลังจะออกมานะครับ แล้วก็ดูที่ buy กับ bid กับ bid กับ offer นะครับ ดูที่นี่นะครับ bid กับ offer ก็จะเห็นว่ามีตั้งตั้งทาง offer ทางราคา หกสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ที่ สองแสน นะครับ แล้วก็ หกสิบแปด บาทที่ สามแสน ก็มีโอกาสที่จะมาทางฝั่งนี้นะครับ มารอราคาที่ หกสิบแปด บาท ทางฝั่ง bid ก็รองรับนะครับที่ หกสิบเจ็ดจุดสองห้า นะครับ ไว้ที่ แสนแปด ก็ถือว่าราคาก็จะไม่ต่ำกว่า หกสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับ ตอนนี้ก็ราคาก็มาฝั่งทางด้าน offer นะครับ เราก็เข้าไปดูนะครับที่ indicator หรือว่า time frame นะครับ ก็จะเห็นว่าจังหวะของเขานั้นก็คืออย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่า ทิศทาง sideway up ขึ้นไปนะครับ หนึ่ง ต้องดูหุ้นที่ sideway up ขึ้นไป สอง ดูที่ indicator ต่างๆนะครับ ยังคงเป็นขาบวกนะครับ มี เอ็ม เอ ซี ดี อยู่ในแนว sideway up ขึ้นไป มี อาร์ เอส ไอ ที่ ห้าสิบแปด ห้าสิบหก ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ แม้ว่านักทุนต่างประเทศไม่เข้า นักทุนชาวไทยยัง เข้าแบบบางเบา เพราะฉะนั้นเป็นการชะลอตัว เราก็มองดูนะครับว่าเมื่อมีการชะลอตัวแล้ว swing down ลงมาเราก็เข้ารับนะครับ ควรจะเข้ารับนะครับ แล้วเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเขาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปด้านบนนะครับ ไปชนที่ราคา เจ็ดสิบสองบาทสามสิบหก นะครับ ตอนนี้คือ แนวต้านสำคัญอยู่ที่ หกสิบแปด บาทนะครับ ที่เราดู bid กับ offer มาเมื่อสักครู่นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ CPN ก็จะมีโอกาสไปที่ เจ็ดสิบสอง บาทนะครับ ยืนยันด้วย Time Frame Week นะครับว่าจะมีโอกาสไปที่ เจ็ดสิบสอง บาทนั้นจริงหรือเปล่านะครับ ก็จะเห็นว่าราคานั้นก็จะพุ่งขึ้นไปที่ มีโอกาสที่จะไปที่ เจ็ดสิบห้า บาทนะครับ ตอนนี้ก็จะไปที่ เจ็ดสิบ บาท เจ็ดสิบห้า บาทก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ถ้าดู Time Frame Week แล้วก็ดู Time Frame Month นะครับว่ายังมีโอกาสที่จะขึ้นไปที่ราคา แปดสิบเจ็ด บาทหรือ เก้าสิบ บาทนะครับสำหรับ Time Frame Month นะครับ ก็ดูแล้วเป็นหุ้นที่มีอนาคตนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเก็งกำไรรายวัน ท่านก็จะดูใน Time Frame Day นะครับ ถ้าจะถือนานหน่อยก็ดูใน Time Frame Month นะครับ ก็จะเห็นว่าอีกประมาณสักตัวนี้ก็จะประมาณสักครึ่งปีหน้าราคาก็จะไปที่ แปดสิบเจ็ด บาทครับหรือ เก้าสิบ บาทได้ในอนาคต เพราะว่าเป็นจังหวะแนวโน้ม sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็ เราก็มาแนะนำให้ท่านดูประมาณนี้นะครับ ส่วนท่านจะ วางแผนยังไงก็กรุณาใช้สติเยอะๆนะครับ เพราะทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ยังไงก็ต้องลงทุนให้ได้กำไร นะครับ แต่ถ้าซื้อวันนี้ก็ได้กำไรแน่นอนนะก็เราก็นำหุ้นมาให้ท่านดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ สามตัวผ่านไปนะครับสำหรับ หุ้นที่เราจะแนะนำให้ท่านนะครับ มาดูตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ AMATA แล้วกันนะครับอมะอมตะนะครับ ตัวนี้เป็นหุ้น หุ้นดีแล้วก็มีอนาคตนะครับ ราคาก็จะค่อยๆบวกขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ราคาก็ ถือว่ายังคงน้อยๆอยู่นะครับมีไปมีมีการซื้อมี buy volume อยู่ที่ หกสิบแปดจุด หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ sell อยู่ที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูนะครับข่าวข่าวของเขาก็ยังคงมีแนวโน้มมีการบวกมีการนิยมซื้อนะครับทางไฟแนนซ์ทำอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็เปิดประเทศแล้วก็ราคาเป้าหมายของกรุงศรีอยู่ที่ สี่สิบห้า บาทไอ้ยี่สิบสี่ บาทนะครับ ยี่สิบสี่จุดห้าศูนย์ นะครับ ราคาก็จะไปที่แนวโน้มทางนั้นแล้วก็ ของบริษัทคาโอนะครับก็แนะนำซื้อราคาเป้าหมายที่ ยี่สิบสามจุดห้าศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูจากไฮไลท์นี่นะครับก็จะเห็นว่า สาม เดือนที่ผ่านมาบวกไป เก้าจุดสี่สี่ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเท่ากับ หนึ่ง อาทิตย์นะครับ แล้ว พี อี มีแค่ สิบ สิบจุดสองเจ็ด เท่านะครับถือว่า พี อี น้อยสำคัญคือมี yield สองเปอร์เซ็นต์ กว่าถือว่าเยอะทีเดียวนะครับเพราะนั้นตัวนี้มีโอกาสที่จะค่อยบวกขึ้นไปนะครับสำหรับอมตะนะครับ เราก็เข้าไปดูที่ time frame ของเขานะครับก็จะเห็นว่าเห็นไหมครับว่าจังหวะของเขาก็มีขึ้นมีลงนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression ค่อยๆ sideway up ขึ้นไปนะครับแม้ว่าเขาจะยืนต่ำกว่าเส้นสองร้อยวันก็ตามนะครับราคาก็จะขึ้นไปชนเส้นสองร้อยวันแล้วก็จะอาจจะย่อตัวลงมาแล้วเราก็เด้งขึ้นไปทะลุเส้นสองร้อยวันในที่สุดนะครับสำหรับ time frame day นะครับเพราะนั้นตอนนี้ก็คือเป็นจังหวะให้เข้าเก็งกำไรนะครับคือเก็งกำไรที่ราคา สิบเก้าจุดเจ็ดศูนย์ แล้วก็กำไรสูงสุดก็ที่ ใกล้สุดก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ บาทนะครับแต่ถ้าดู time frame week เข้าไปขยายเข้าไปก็จะเห็นว่าจังหวะของเขานั้นก็จะไปที่ราคา ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ บาททีเดียวนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดเราซื้อตอนนี้ราคาอยู่ที่ ยี่สิบเก้า บาท ก็จะให้กำไรกับเราไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าจังหวะของเขานั้นก็คืออยู่เหนือเส้นสองร้อยวันอันนี้เป็น time frame week นะครับอยู่เหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band ราคาก็จะค่อยๆบวกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตาม week ต่อไปก็จะค่อยบวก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 ขึ้นไป สูงสุดที่ราคา ยี่สิบสี่ บาทนะครับแต่ว่าจะไปที่ ยี่สิบสี่ บาทได้ราคาเซ็ตต้องไปไปที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าๆนะครับเพราะตอนนี้พันเซ็ตอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ประมาณนี้นะครับราคาต้องเซ็ตต้องบวกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับราคาหุ้นต่างๆถึงจะบวกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะนั้นแนวโน้มเศรษฐกิจของไทยก็น่าจะเป็นแนวโน้มขาดีขึ้นมานิดหนึ่งนะครับหลายคนอาจจะมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างดูชะลอตัวแล้วใกล้จะล่มสลายแต่จริงๆแล้วมันกลับกันนะครับก็ค่อยๆบวกทุกสิ่งทุกอย่างค่อยๆดีขึ้นไปนะครับอันนี้เป็น time frame week นะครับเรายืนยันด้วย time frame monthly อีกตัวหนึ่งครับ เพื่อดูจังหวะของเขานั่นคือจังหวะ sideway up ขึ้นไปแล้วตอนนี้คือ ชนเส้นสองร้อยวันนะครับสำหรับ time frame month เพราะนั้นถ้าสามารถพุ่งทะลุเส้นสองร้อยวันไปได้ราคาก็จะไปที่ มีโอกาสที่จะไปที่ สามสิบ บาทเลยนะครับ สูงสุดของอมตะนะครับทีนี้เราก็เห็นว่า ราคาเพราะนั้น กลับขึ้นไปที่เคยทำ new high ไว้เดิมนะครับ นี่นะฮะ new high เดิมนะครับ new high เดิมของเขานะครับ จังหวะของเขาจะขึ้นจะลงอยู่อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบของ linear regression เมื่อเขาเข้ามาอยู่ในกรอบ linear regression นะครับ กรอบ linear regression ก็คือตัวนี้นะครับ สีเขียวสีแดงใหญ่เนี่ยครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาลงมาต่ำสุดก็จะขึ้นไปสูงสุด สูงสุดก็จะลงมาต่ำสุดเท่าที่เขาต่ำได้ แล้วก็จะขึ้นไปสูงสุด สูงสุดก็จะลงมาต่ำสุดเท่าที่เขาต่ำได้ก็จะขึ้นไปสูงสุด แล้วก็จะลงมาต่ำสุด แล้วก็จะขึ้นไปสูงสุด ระยะเวลามัน มันมันไม่ใช่ จุดสำคัญนะครับ มันจุดสำคัญคือจุดต่ำสุดสูงสุดที่เขาจะปรับปรุงแล้วก็ดีดตัวขึ้นไป ฉะนั้นท่านก็ลองอ่านแนวโน้มสั้นๆ หรืออ่านแนวโน้มระยะยาวระยะไกลดูนะครับว่า เราจะเก็งกำไรแบบไหนยังไงนะครับ อันนี้เราก็ นำมาอ่านวิเคราะห์ให้ท่านดูนะครับ แต่เราไม่ได้ส่งเสริมให้ท่านส่งส่งเสริมให้ซื้อหรือว่าขายหุ้นหนึ่งหุ้นใดนะครับเพียงแต่ว่าให้ท่านพิจารณาจากสิ่งที่เรานำมาวิเคราะห์ให้ท่านได้รับชมและใช้ในการพิจารณาในการตัดสินใจลงทุนเราก็จะสลับหุ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ไม่ได้สนับสนุนบริษัทหนึ่งบริษัทใดนะครับ ก็กราบเรียนให้ท่านได้รับทราบก่อนนะครับ ความเข้าใจตรงกันนะครับว่า เราก็เป็นแค่เป็นแค่ผู้ เก็งกำไรในอนาคตก็เรียนให้ท่านทราบประมาณนี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับท่านก็อยู่ที่จะนำไปใช้หรือไม่ใช้ก็ท่านก็เป็นนักเป็นผู้บริหารนะครับ ถือว่าท่านเป็นผู้บริหารที่รับทราบข้อมูล ผู้คนที่อยู่ใน ใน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 อนัตของท่านเอง ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าเรานำเสนอสิ่งนี้นะครับจะดีหรือไม่ดีท่านผู้บริหารต้องตัดสินใจแล้วก็ลงทุนด้วยตัวเอง แต่เราไม่ได้เชิญชวนให้ท่านลงทุนนะครับ ท่านแค่ถ้าท่านมีตังค์อยู่แล้วท่านก็ลงทุน แต่ถ้าท่านไม่มีตังค์ก็ สะสมตังค์ไปเรื่อยนะครับ เราไม่แนะนำให้เข้ามาลงทุน เพราะว่าในการลงทุนนั้นมีความเสี่ยงถ้าเกิดท่าน ไม่มีทักษะหรือวิชาความรู้หรือไม่ทราบแนวโน้มท่านก็จะลงทุน ได้อย่างที่ไม่ได้กำไรนะครับ แต่ถ้าถ้าดูเราเราก็จะนำหุ้นที่เป็นแนวโน้ม sideway up ขึ้นมาให้ท่านดู แล้วก็ ดูจังหวะแล้วจากราคาเท่านี้มันควรจะไปเท่านี้ในอีกกี่เดือนเท่านั้นเท่านั้น ครับเราก็นำมาเรียนให้ท่านทราบเท่านี้ท่านก็ลองพิจารณาดูว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้อย่างนั้นหรือเปล่าท่านก็ลงทุนหรือว่าอาจจัดการวางแผนเก็งกำไรกันนะครับ ก็ขอให้ท่านได้กำไร สมความปรารถนามุ่งมั่นนะครับ ให้เต็มที่เลยนะครับ เราก็ขอถ้าเกิดท่านชอบใจก็กรุณาแชร์ แล้วก็กด subscribe กดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิดท่านอยากชอบแล้วก็อยากจะชม คลิปแบบนี้ดีๆเรื่อยๆ แล้วก็รับทราบถึงแนวโน้ม วิธีการอ่านเกม วิธีการอ่านค่าการดูจังหวะต่างๆ นานานะครับ ก็เข้ามาดูในคลิปต่างๆ ที่เรามีของ Channel นักลงทุนหุ้นนะครับ Invest เจ็ดแปดเก้า นะครับ ก็ฝากเอาไว้ยังไงก็สำหรับท่านที่กรุณาโอน สมัครสมาชิกนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะบริจาคเข้ามานะครับเพื่อเป็นกำลังขวัญและกำลังแรงใจให้กับผู้จัดทำแล้วก็ทีมงานก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับก็ยินดีนะครับท่านถ้าเกิดว่าท่านจะสมัครเข้ามาตอนนี้ก็ยังไม่ครบร้อยคนดีนะครับจากจำนวนสมาชิกที่กดถูกใจแล้วกว่า สี่หมื่น สี่หมื่นแปดพัน กว่ารายก็ถือว่าเป็นสมาชิกมากมายนะครับก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับเรามีทั้งแฟนเพจมีทั้งช่องทั้งช่องเขาเรียกอะไรนะช่องกลุ่มนะครับมีทั้งกลุ่มมีทั้งแฟนเพจมีทั้ง YouTube นะครับให้ท่านติดตามแล้วก็มีทั้ง Twitter นะครับมี Twitter มีทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นโซเชียลนะครับก็อยากให้ติดตามแล้วก็ ลองพิจารณาดูนะครับว่าอันไหนมันเข้าแก๊ปกับท่านนะครับท่านก็ทำกำไรได้ทันทีทันใดก็ขอฝากเอาไว้นะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ